สวัสดีครับ BlurFootball รายการที่ไม่ได้โฟกัสแค่ฟุตบอล วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของขาดทุน 5,000 ล้าน เชลซีเตรียมโละแข้งดังออกจากทีม หากพลาดโควต้า UCL แอดไลน์ @UFABET หรือคลิกลิงก์กันมาได้เลยครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ท็อดโบลี่เข้ามาครับมันมีแต่ปัญหาจริงๆนะครับทำไมถึงบอกว่ามันมีแต่ปัญหาก็เพราะว่าล่าสุดนะครับได้มีการเปิดเผยตัวเลขบัญชีการเงินของเชลซีในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผลประกอบการเนี่ยขาดทุนมากจริงๆครับ 121.3 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวครับซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 5,000 ล้านบาทซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ประกอบกับช่วงในแบบ2ตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาครับเชลซีเนี่ยทุ่มเงินไปเยอะเกือบ600ล้านปอนด์ในการซื้อนักเตะเข้ามาทั้งชุดใหญ่และก็ชุดเล็กราวๆเกือบๆ20 คนนะครับและต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไอ้ 121.3 ล้านปอนด์เนี่ยอันนี้คือยังไม่ได้รวมกับการที่ซื้อนักเตะมานะอันนี้ย้ำว่าแค่ของฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วไหนเนี่ยทางสโมสรเนี่ยก็ใช้เงินในการ ฉีกสัญญาของพอตเตอร์มาราวๆ21 กว่าล้านปอนด์อีกต่างหากครับในการแบบดึงพอตเตอร์แล้วก็ทีมงานเข้ามารวมถึงมีการจ่ายค่าชดเชยให้กับโทมัสทูเคิลไปอีกด้วยเรียกได้ว่าโอ้โหใช้เงินไปเยอะมากๆครับคือถ้านับของในฤดูกาลนี้ด้วยเนี่ยอย่างที่เห็นครับว่าทั้งซัมเมอร์ทั้งมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีแบบโอ้โหใช้เงินแบบระยิบระยับมากๆแล้วก็มีโอกาสที่จะโดน Financial Fair Play นั้นเล่นงานแบบสุดๆทีเดียวครับและก็แน่นอนเลยครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับทำให้เชลซีเนี่ยมันสำคัญอย่างมากครับที่ต้องจบ top 4หรือว่าคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้แต่ประเด็นคือมันก็ยากเลยครับเพราะว่าตอนนี้ครับเชลซีกับ top 4เนี่ยต้องบอกว่า มันแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้อันดับตารางคะแนนของทางฝั่งของเชลซีเองเนี่ยถามว่าถ้าจะไปไล่ top 4เนี่ยผมมองว่ามันยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าณตอนนี้ครับซึ่งโอเคเลยครับว่าถ้ามันดูเนี่ยมันก็แบบเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะมาก11แต้มแต่ประเด็นคือแบบ11แต้มนะครับแล้วก็การแข่งขันเนี่ยนะตอนนี้เชลซีเหลืออีก11นัด มันจะไปไล่ทันไหมล่ะครับคือ11แต้มเนี่ยก็ต้องไปลุ้นให้กับลิเวอร์พูลทัปเปอร์นิวคาสเซิลไบรตันเบรนท์ฟอร์ดที่อยู่เหนือกว่าเนี่ยต้องสะดุดด้วยอย่างเดียวครับไม่ใช่ว่าถ้าเชลซีเนี่ยชนะแล้วเขาจะสะดุดด้วยมันก็ไม่ใช่นะครับทำให้ในตอนนี้เนี่ยเชลซีต้องภาวนาว่าทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วด้านในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็จับไปเจอเรอัลมาดริดซะอีกนะครับแถมถ้าเข้าไปเนี่ย ก็ไปเจอผู้ชนะระหว่างแมนซิตี้ที่จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกโอ้โหเรียกได้ว่าโอกาสของแกรมพอตเตอร์เนี่ยมันช่างยากมากๆจริงๆนะครับทำให้ทางเดอะไทมส์นะครับผมก็เลยรายงานว่าเชลซีเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบโอ้โห ขายนักเตะออกไปเยอะมากๆ เพื่อที่จะรอดพ้นจากกฎ Financial Fair Play เพราะว่าทางเชลซีเองนะครับก็มีข่าวคราวเหมือนกันว่าจะดึงนักเตะสตาร์มาหลากหลายคนครับ ทั้งดีแคนไลส์วิกเตอร์โอซิมเฮนดูซานวาลาโฮวิชหรือว่าจะเป็นมอยเซสไคเซโดโรเมโอลาเวีย คือนักเตะหลายคนที่พูดมาเนี่ยค่าตัวอย่างต่ำเลยนะครับคือ 50 ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำครับยิ่งโอซิมเฮนเนี่ยค่าตัวราวๆ130 กว่าล้านปอนด์ซึ่งโคตรแพงมหาศาลมากครับและถ้าสมมติว่าเชลซีไม่ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแน่นอนว่าโดน Financial Fair Play เล่นกันเต็มๆ ถึงแม้ว่าท็อดโบลี่และก็กลุ่มผู้บริหารเนี่ยจะมีเงินมากขนาดไหนก็ตาม แต่กฎของ Financial Fair Play เนี่ยเล็งแล้วครับแล้วก็ล็อกเป้าเชลซีแล้วว่าถ้าคุณขาด โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเนี่ยคุณจะซื้อนักเตะไม่ได้ แล้วก็มีโอกาสที่โดนเพ่งเล็งแล้วก็เล่นงานเยอะมากๆครับนักเตะที่โดนเล็งเอาไว้ครับก็มีคอนเนอร์กาลาเกอร์ลูเบนลอฟตาชิกคริสเตียนพูลิซิชเปมลิกโอบาเมยังฮาคิมซีเอกรวมไปถึงมาเตโอโควาซิชเบนชิเวลรวมไปถึงเมสันเมาส์อีกด้วยนะครับ คือ 3 รายหลังเนี่ยแฟนเชลซีอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหการขาดโควาซิชไปเนี่ยน่าจะเสียหายเป็นอย่างมากครับเพราะว่าไปไปมาเนี่ยทางโควาซิชเองเนี่ยสัญญาเนี่ยก็เหลืออยู่กับเชลซีเพียงแค่อีก 1 ปีเท่านั้นครับทางชิเวลเนี่ยโอเคเลยครับว่าเหลืออีกหลายปีแต่เป๊ปกัวเดียล่าเนี่ยก็เล็งแล้วเล็งอีกนะครับเพราะว่าทางซิตี้เองเนี่ยก็ยังแก้ปัญหาทางแบ็กซ้ายไม่ได้ครับนาธานอาเก้เล่นก็ดูไม่โอเคเซคิโอโกเมสก็ยังไม่ work สักเท่าไหร่เพราะชาวคันเซโลดูแล้วเนี่ยก็น่าจะย้ายเลยครับน่าจะมีปัญหากับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าดูแล้วเนี่ยโอกาสที่ซิตี้เนี่ยจะมาไล่ล่าเบนชิเวลก็ถือว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับอย่างโควาซิชนะครับผมก็มีโอกาสที่โทมัสทูเคิลนั้นจะดึงไปร่วมงานที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอีกด้วยนะครับซึ่งโควาซิชเนี่ยก็สามารถพูดภาษาเยอรมันได้อยู่แล้วด้วยนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเมสันเมาส์ครับโอ้ข่าวนี้มีทุกวันเลยครับผมว่าจะย้ายไปลิเวอร์พูลแมนยูสนใจหลายทีมสนใจเรียกได้ว่าเชลซีเนี่ยอาจจะต้องเจอกับปัญหาเหล่านี้ถ้าไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือหลุดจากโควต้า top four ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าณตอนนี้แฟนเชลซีก็คงคิดเลยครับว่าอย่าว่าแต่ top four เลยครับตอนนี้ยูโรปาลีกยังยากเลยคืออาจจะเป็นในเรื่องของผลงานการรับของพอตเตอร์ด้วยหรือว่าจะเป็นในเรื่องราวต่างๆด้วยนะครับผมเกี่ยวกับผลงานต่างๆแล้วก็นักเตะภายในทีมนั้นฟอร์มไม่ได้ peak มากสักเท่าไหร่ด้วยนะครับผม คิดเห็นอย่างไรกับการที่เชลซีนั้นต้องโละแข้งดังถ้าสมมติว่าพลาดโควต้า UCL ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ BlurFootball กันด้วยแล้วกันนะครับ ย้ายบ้านใหม่มั่นใจเหมือนเดิมสมัครวันนี้จบวันคืนยอดเสีย 50% เฉพาะแฟนๆ BlurFootball สมัครวันนี้หมดวันคืนยอดเสีย 50%